ครับ สวัสดีครับพี่น้องทั่วโลกครับมื้อนี้พญีซี ซีมาแกงหน่อไม้ใส่หมูครับมื้อนี้มีเมนูมื้อนี้ครับเนาะ ไปดูกันเลยครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้มีผักใส่แกงใส่เนาะพี่น้องเนาะมีบวบพริก หน่อไม้ บักอึครับบ้านเขาครับ นี่คือพวกกระชายพวกหอมเลยครับเนาะนี่ครับ ใส่เห็ดน้ำมือครับนี่ ใส่หมูครับ อันนี้น้ำยานางที่เขาปั้นไปเลยนะพี่น้องเนาะนี่ครับ นี่ครับเชียงผสมเชียงแกงของเขาเนาะครับนี่พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ กระเทียมแล้วข้าวเหนียวที่เขาแช่ไว้นะพี่น้องเนาะครับมาผมไปปั้นเครื่องแกงให้พี่น้องเหมือนกันครับนี่ครับ ผมจะมาใส่เครื่องบดนะพี่น้องเนาะว่าต้องตำยากนะครับเนาะแล้วผมปั้นครับ นี่น้ำยานางแล้วเนาะพี่น้องเนาะใส่หม้อลงไปเลย ที่เขาปั้นไว้เลยพี่น้อง นี่ ก็ให้น้ำยานางเดือด
ยาน้ำเข้าไปห่อนนะพี่น้องใส่เกลือตับไปเลยนะพี่น้องนะ นี่ นี่ครับเครื่องแกงที่เราปั้นเมื่อกี้นะพี่น้องใส่เลย นี่ คนเลย ล้างใส่ให้หมดเลยนี่ นี่ครับ
พี่น้องเนาะ
แล้วเครื่องแกงเขาเดือด
ครับหม้อเขาก็ฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเนี่ยใส่เครื่องพวกหอมพริกลูกโดดลงไปเลย โอ้ เริ่มหอมแล้วพี่น้อง ตามด้วยหมูสามชั้นเลยพี่น้องเด้อ แกงเปิดรวมมิตรครับมื้อนี้ คุณอุ้ยเต้เลยพี่น้องเลยมันหอมห่วยๆขึ้นมาเลยหอมยานาง ครับรอย หมูเขาสุกแล้วพี่น้องเนาะ
นี่ใส่มะอือฟักทองบานน้อยนะครับนี่ใส่ลงไปเลยที่มันความมันสุกยากเลยพี่น้องใส่ลงไปก่อนเลย ตามด้วยหน่อไม้ครับ ใส่ลงไปเลย คนให้มันเข้ากันเลยพี่น้อง มาเลยพี่น้องมาครับมากินแกงเปอะรวมมิตรกับพ่อใหญ่ซีครับ ครับหลังจากเขาใส่ครบทุกอย่างแล้วนะครับเราจะมาปรุงรสด้วยกันเลย แป้งนัวได้พี่น้องเด้อใส่ หน่อยนึงนะครับนะ น้ำปลา น้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่หมดทุกอย่างพี่น้องนี่ นี่ครับส่วนผสมของเพิ่นนะพี่น้องนะ โอ้ยแกงเปอะรวมมิตร มาเลยพี่น้องมาเด้อกินกับพ่อใหญ่ซีครับ ผักยังไม่ได้ใส่หมดเลยพี่น้องเต็มหม้อแล้ว นี่ นะครับอีกหน่อยเขารอชิมมือนะพี่น้องนะ ผมจะลองชิมมือกันครับไหนบ่คนนี้เตะเลยพี่น้องเลย ครับนี่ครับหลังจากเขาใส่หมดทุกอย่างแล้วนะครับนี่ครับ เอ้ยเต็มหม้อเลยพี่น้อง มาเลยพี่น้องเอ้ย มากินแกงเปอะรวมมิตรครับวันนี้ นี่ครับ จะไปกินเลยพี่น้องครับ มาเลยครับ
ครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากเขาแกงออกมาแล้วนะครับเนาะ ครับสตอครับนี่ครับ น้ำพริกแมงดา ข้าวเหนียวนะครับเนาะ หนึ่งหม้อร้อนๆเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ ไปครับไปกินกับพี่ยี่ซีครับสวัสดีพี่น้องเป็นทางการครับ มื้อนี้มีเมนู แกงเปรอะรวมมิตรพี่น้องครับนี่สตอครับ กินกับ น้ำพริกแมงดาพี่น้องนี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆมาพี่น้องครับ กับพี่ซีนะครับเด้อ เช้านี้ได้กินข้าวกับอย่างน้อพี่น้องเนาะนี่ ตุ้ยเข้าไปเลยครับน้ำพริกแมงดา อืม อืม สตอพี่น้อง ครับ แกงเปิด อืม เข้ากันครับพี่น้องเลย มาเลยครับนะ กินแกงเปิดรวมมิตรกับพ่อใหญ่สี อืม ครับ นี่อากาศดีพี่น้องแดดเต็มเลย แล้วต่อ อืม กับแก้ว น้ำพริกแมงดามาพี่น้อง หอมเลย ครับ แกงเปิดรวมมิตร แซ่บอยู่คือก็ครับพี่น้องมือ มาเลยครับเด้อกินกับพี่ซี่ ต้องรอหลายเขากินอย่างเดียว พอ แกงเปิด ข้าวเหนียวห่อนพี่น้อง เพิ่งใส่มาเมื่อกี้ แซ่บครับ อืม ข้นๆครับซอส อืมน้องเลย มาเลยครับเด้อ หนึ่งพีซีครับ ใส่กระต่อ ครับ อืม น้ำพริกแมงดาเลยพี่น้องหอมดีดี ใส่สตอหอม นี่ครับซอสข้นๆ ฝากสวัสดีพี่น้อง ทั่วโลกครับเด้อ ช่อง YouTube หรือทั้งเพจ ครับ ทั้งเพจอันผู้ใหญ่ซีเนี่ยมันมัน พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสแต่มันเป็นอันบอบอลสีครับและเพจอ่ะ ทั้งอัน Facebook ก็จะเป็นซอเสียครับ ทั้ง Facebook พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสแต่เป็นเป็นซอเสียพี่น้อง พี่น้องจะสับสนนะครับเด้อ ทาง YouTube เอ่อ ก็พ่อใหญ่ซีฝรั่งเศสครับพิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปก็เห็นเลยครับ ครับ ถ้ามักคลิปพ่อใหญ่ซีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง บ่เอาบ่เอาบ่เอาค้อนบ่กดเลยครับเอาค้อนตีตึงตึงตึงกำราพี่น้อง <laughs> ให้มัน กระจายไปเลยครับเด้อ ครับพี่น้อง กับต่อฮะ คือกันครับ แกงเปิดรวมมิตร ข้าวเหนียวร้อนๆไหมพี่น้อง แก้วแมงดาเผ็ดๆหอมห่วยๆไหมแมงดาไหม ครับ โอ้สตอพี่น้องเลยครับ อืม มีคำมั่นใจพี่น้องครับ ลองเฮ็ดกินมือนะครับเด้อ แกงเปิดรวมมิตร มื้อนี้อากาศดีพี่ที่ได้ถือโอกาสนุ่งเสื้อแบบสบายๆพี่น้อง บ่ว่ากันนะครับเด้อ กินอยู่บ้านเฮาคือเก่าแล้วครับ ใครบ่ได้ยินข่าวว่าเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะล็อกดาวน์อีกเขาบ่ให้ออกบ้านอีกพี่น้องเอ้ย ยากอีกแล้ว อืมเปิดเงินห้อง โอ้ยแซ่บพี่น้องอิ่มข้าวเหนียวมันอิ่มเยอะเลยพี่น้องเด้อใส่เข้าไปแน่นตึ๊บเลยนะ ครับ คลิปกินแกงเปิดน้ำมันมื้อนี้กับ น้ำพริกแมงดาสตองามๆครับ ได้กินเอาไป เท่านี้ก็ครับนะครับคลิปนี้ ครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามแบบเป็นยีซีนะครับเด้อ กดกระดิ่งบ่ต้องกดครับกระดิ่ง ค้อนตีตึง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 น้ำแตกกระจายไปเลยนะครับแล้วครับขอคำว่าสวัสดีครับผม